เขาดีไซน์ออกมาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนมือถือเล่นเกมนะ
ใช่
ดีไซน์ออกมาคือเป็นมือถือแบบไลฟ์สไตล์เลยอะ
ดูดีมาก
ดูดีมากใช่
เหมือนมี่อะพี่
ใช่การจับถือดีมากเลนส์
เออ
ultra wide กับเลนส์หลักสีไม่ diff กัน
เพี้ยนก็คือเพี้ยนเหมือนกัน
ใช่
ใช่ แต่ถ้าไม่ได้ถ่ายพวกอาหารนะถ่ายวิวท้องฟ้าคือโหดีเลย
สามเกมนี้เล่นได้ลื่นๆเลยครับทั้งการอัดหน้าจอหรือไม่อัดหน้าจอ
อืม
แล้วก็ frame rate เนี่ยก็ขับเต็มตลอดเลยอย่าง ROV เนี่ยก็61ยังไงอย่างนั้นเลย
ซึ่ง rate ราคานี้ไม่น่าจะมีใคร
อืม
ที่เปิด ROV PUBG Call of Duty ได้สุดแบบนี้อีกแล้ว กราบสวัสดีครับสวัสดีครับพี่นิว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแบงค์
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคนบนฟ้า
เอ๊ะ
ก็คือเจ๊แพมของเรานั่นเอง
ได้หายสาบสูญไปแล้ว
หายไปแล้วเยี่ยมมาทำงานได้เดือนนึงเลยพี่
ครับ
ออกรถคันหนึ่งปุ๊บหาย
หายเลย
โอเค Poco F3 ครับพี่
ครับ อ่า
พี่นิวได้เอาไปใช้งานมาประมาณสัก
2 อาทิตย์
สัปดาห์
2 อาทิตย์เหรอพี่
ประมาณ 2 สัปดาห์
ประมาณนั้น
เครื่องนี้เนี่ยมาส่งให้เราวันเปิดตัวจริงแล้วตัวนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นสิ่งใหม่ทั้งหมดก็ไม่ใช่
อ่า
อืม
ในตัวมันเนี่ยมีหลายๆอย่างที่เรียกว่าย้อมแมว
ครับ
อืม
ก็ได้แต่คือเป็นการย้อมแมวที่ดีนะ
ครับ อ่า
อืม
อย่าง CPU
ครับ
อย่างดีไซน์
ครับ
อย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายๆอย่างเองเนี่ย Poco ไม่ได้ทำสิ่งที่คุ้มแบบนี้มานานละ
ใช่
อย่างเรื่องของราคาครับ
อื
อืม
ม
ราคาต่ำหมื่น
ใช
ถ้าเกิดว่าใครที่จำได้
่
Poco ตัวแรกก็ขายอยู่หมื่นนิดๆแล้วพอเป็น Gen 2เนี่ยมันขายหมื่นกลางๆมันก็เลยแพงขึ้นมาหน่อยตัวนี้ก็
15,000 ประมาณ
ใช่
แบบกลับลงมาต่ำอีกรอบ
ครับ
ใช่
ในวันที่ทุกคนขายกันแพงส่วนกระแสเหลือเกินนะ Poco เนี่ย
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่า spec แบบคร่าวๆแล้วกันขนาดน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
ประมาณ196 กรัม body หน้าหลังนะครับพี่เป็นดีไซน์แบบเดียวกับ Xiaomi Mi 11 เลย
อืม
เขาเรียกเป็นดีไซน์แบบ gen ใหม่แล้วก็เป็น
ครับ
Gorilla Glass
ใช่
glass
หน้าหลังเป็น Gorilla 5 ตัวนี้เนี่ยครับหน้าจอเป็น AMOLED 120 Hz ครับ
ครับ
ความละเอียดเป็น Full HD Plus
อืม
ถ้าเราเทียบกับตัว Poco F2 Pro ตัวนั้นจะเป็นแค่
อืม
60 Hz
ครับ
อืม
ขนาดเนี่ยเท่ากันแล้วถ้าเกิดว่าเราเทียบกับ Xiaomi Mi 10T Pro ครับ
ครับ
ขนาดเท่ากันแต่อันนั้นจะเป็น IPS
ใช
ซึ่งแน่นอนว่าจอ
่
IPS มันก็จะกินแบตมากกว่า
ครับ
ครับ
สีก็จะแย่กว่า
ใช่
ครับ
ทัชก็จะแย่กว่า
ครับ
ครับ
นะครับ Android มาพร้อมกับ Android 11 แล้วก็เป็น MIUI 12 ครับ for Poco คือมันเป็นชื่อเฉพาะของ
อืม
UI ตัวนี้เลยไอคอนนะครับมันจะมีความเป็นลูกอมมากขึ้นตัว
เลย
CPU ครับเป็น Snapdragon 870 5G สามารถใช้งาน
อืม
5G ได้เลย RAM กับ ROM เนี่ยมี 2 ความจุครับพี่มี
ครับ
RAM 8 ROM 256 แล้วก็ RAM 6 ROM 128 ซึ่งราคารุ่นเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ 9,999 บาท
99ใช่ครับ
กับอีกรุ่นหนึ่งครับที่เป็นรุ่นท็อปเขาได้ ROM 256 ด้วย
ครับ 11,999
อืม
12,000ทอน 1
ครับ
ครับ
บาทถ้าเพิ่มคุณก็จะได้แรมเพิ่มแล้วก็ได้ storage เพิ่มซึ่งดีกว่า
ใช่
ครับ
การใช้งานในระยะยาวนะครับกล้องเนี่ยให้มาค่อนข้างน้อยนะครับมีเลนส์หลัก
ครับ น้อย
48 ล้าน
ครับ
8 ล้าน Ultra Wide
ใช่5 ล้านมาโคร
5ล้านมาโครแต่เป็นตัวเทพ
ใช่
ครับ
แล้วก็กล้องหน้า 20 ล้าน
ถูกต้อง
ซึ่งถ้าว่ากล้องเราไปเทียบกับ gen ก่อนหน้าอย่าง Poco F2 Pro ครับ
อืม
spec กล้องของ Poco F2 Pro เนี่ยจะดีกว่า
ดี
ใช่
ถ้าเราไปเทียบ spec กล้องกับตัว Mi 10T Pro spec กล้องหลังก็จะโหดกว่า
ใช่แล้ว
คือโหดกว่าแบบคนละโลกเลยผมใช้คำนี้ลำโพงคู่สเตอริโอเหมือนกันนะครับแล้วก็รองรับ
อืม
Wi-Fi 6 ด้วย
โอ
นี่ Bluetooth 5.1 ด้วย
้
ครับ
ครับ
ใช้งาน 5G ได้ด้วย ซึ่งถ้า
ครับ
อืม
เกิดว่าเทียบกับ Poco F2 Pro ตอนนี้ยังใช้งาน 5G ไม่ได้
ครับ
ใช่
ในกลุ่มยังบ่นกันอยู่
ครับ
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าใช้ได้แล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกัน
ใช่
อืม
มีแบตเตอรี่มาให้ 4,520 มิลลิแอมป์ครับ
ครับ
พร้อมกับ fast charge 33 วัตต์
อืม
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเทียบกับ Poco F2 Pro ครับพี่
ครับ
Poco F2 Pro แบตเตอรี่เยอะกว่า
ใช่
Poco F2 Pro เนี่ยใช้งานได้ยาวนานกว่า
อืม
รองรับ Quick Charge เวอร์ชัน4 Plus ซึ่งสูงกว่า
อืม
แล้วก็ Xiaomi Mi 10T Pro
ครับ
ตัวนั้นเนี่ยจะได้แบตที่อึดกว่าเป็น 5,000 มิลลิแอมป์แต่อย่า
ครับ
ครับ
ลืมครับว่าตัวนั้นมันเป็นจอ IPS มันจะกินแบตมากกว่านี้แน่นอน
ใช่
ครับ
การใช้งานโดยทั่วไปก่อนดีกว่านะครับเรื่องของโซเชียลเรื่องของ
ครับ
feeling การ touch เรื่องของมอเตอร์สั่นอะไรอย่างนี้สำหรับพี่นิวกับแบงค์ที่ไปใช้งานกับมันมาเป็นยังไงบ้างพี่เอาขอพี่นิวก่อนแล้วกันเพราะพี่นิวไปใช้งานเยอะสุดละ
ส่วนตัวชอบครับรู้สึกว่าการทัชมันแม่นยำใกล้ๆเคียงกับ iPhone เลย
ลื่นไหล
ลื่นไหลดีครับจอเฮิร์ตสวยแล้วก็เป็น AMOLED ด้วยสีสันดี
คือถ้าเกิดว่าเทียบกับ gen ก่อนหน้านี้อย่าง F2
อ่า
มันเป็น 60 เวลา
ใช่
touch มันก็จะมีความแบบหน่วงๆหน่อย
อืม
อืม
อย่างเมื่อเช้าผมลองมอเตอร์สั่นมันมอเตอร์สั่นดีนะเว้ย
ครับ
ดี
อืม
ดีกว่าตัว F2
ใช่
สำหรับผมนะดีกว่า F2 พวกสายดูหนังฟังเพลงพี่ว่าน่าจะตอบโจทย์ไหมพี่
ครับ สบายครับ
คือจอมันใหญ่ด้วยนะ 6.67 นิ้วอ่ะ
อืม ใช่
ใหญ่ครับ
แล้วก็เป็น AMOLED
แต่ว่าคือเขาก็รองรับตัว HDR10 ด้วยใน Netflix แต่ผมได้ลองเทียบดูแล้วกับพวก
ใช่
Samsung กับ iPhone
อืม
สีจอมันจะโทนมันจะไม่เหมือนพวกนั้นเลยมันจะติดไปทางอมส้มๆแดงๆกว่า
เหมือนกับว่าการ calibrate สีหน้าจอก็อาจจะไม่ได้เที่ยงตรงเท่ากับพวก Samsung หรือว่า iPhone
ใช่ ถ้า iPhone Samsung เนี่ยสีจะโทนแบบใกล้เคียงกันเลย เวลาเราดูหนังเราจะเห็นเป็นโทนเดียวกัน แต่ว่าตัวเนี้ยถามว่าคมไหมคมพอๆกับ S21 Plus เลยอ่ะ
อืม
คมมาก จอคมมาก
คือเป็น AMOLED ที่ไม่ใช่เกรดแบบป๋องป๋องแบงแปง
ใช่เพียงแต่ว่าสีอาจจะยังไม่เที่ยงตรงเท่ากับ
ครับ
interbrand เท่านั้นเอง
อืม
โอเคอันนี้ก็เป็น
อืม
feeling การใช้งานของพี่นิวมาเนาะ
ครับ
ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของลำโพงมันพี่
โอ้ชอบมาก
แบบเสียงแม่งดีมากอะกับราคาถ้าตัวเริ่มต้นนะราคาไม่ถึงหมื่นน่าจะสุดแล้วอะคือก่อนหน้านี้ตัวที่มันสุดกว่านี้ก็คือตัวMi
ครับ อืม
10T Pro
ใช่
แต่ผมอะยังแอบเทใจนะถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปดูหนังหรือฟังเพลงแบบว่าต้องการเสียงอะ
อืม ครับ
อืม
จากลำโพงของมันอะผมว่าผมชอบเสียงลำโพงของ Mi 10T Pro มากกว่านะในความรู้สึกนะ
อืม
ครับ
แต่ถามว่าตัวนี้แย่ไหมผมไม่เลยประมาณแบบ
ครับ
ดี
80-90% ได้เลยแล้วก็ไม่มีแจ็ค 3.5 มิลมาให้แล้ว
ใช
ครับ
แต่ก็ยังมีอินฟราเรดอยู่เผื่อใครจะเอาไปใช้ในการทดแทนรีโมทแอร์ทดแทนรีโมททีวี
่
อืม
อืม
ได้อยู่ดูหนังฟังเพลงน่าจะผ่านเนาะโซเชียลก็น่าจะผ่านคือเรื่องพวกนี้ใน
ครับ
rate ราคาต่ำหมื่นน่าจะไม่มีตัวไหนเล่นโซเชียลมีเดียได้ดีขนาดนี้อีกแล้ว
ครับผม
กล้าพูดได้เลยเขาดีไซน์ออกมาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนมือถือเล่นเกมนะ
ใช
ดูดีไซน์ออกมาคือเป็นมือถือแบบไลฟ์สไตล์เลยอะ
่ ดูดีมาก
ดูดีมากใช่
เหมือนมี่อ่ะพี่
ใช่ การจับถือดีมาก
เออ
แล้วที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือขอบจอเขาไม่โค้งด้วยไง
นั่น
ในขณะที่ตัวเครื่องเขาโค้งรับมือมันจับดีอะ
นั่น
เออว่ะ
ใช่
แล้วเราไม่ต้องมากังวลว่าแบบขอบจอมันจะลั่นมันอะไรเงี้ย
มันจะลั่นมือไหม
อืม
ด้วยความที่ว่า body หน้าหลังครับเป็น Gorilla Glass 5
อืม
ใช่
Gorilla Glass 5เนี่ยนอกจากมันจะเพิ่มความแข็งแรงแล้วมันทำให้เราเวลาเราใช้งานเนี่ยมันเหมือนแบงค์บอกอ่ะมันเป็นมือถือไลฟ์สไตล์มากขึ้นอ่ะ
อืม ครับ
มันดู
ดูหรูอ่ะ
หรูอ่ะ
เออ
คือวางเทียบกับ Poco X3 Pro วางเทียบกับตัว Redmi Note 10 Pro
อืม
คือไอ้เหี้ยเนี่ยดูแพงสุดเลยในขณะที่ราคาแบบไล่ๆกันห่างกัน
อืม
ใช่
1,000 2,000เองนะ
เอาไป
ใช่
ใช่
วางคู่กับมี่11อ่ะยังดูแบบสวยงามพอๆกันเลยอะ
อืม
ถัดไปเป็นเรื่องของกล้องละกันผมขอภาพนิ่งกล้องหน้ากล้องหลังก่อนเป็นยังไงบ้าง
ภาพนิ่งกล้องหน้าชอบครับ
20 ล้านพิกเซลเป็น
ใช่ตามสไตล์ Xiaomi ที่ทำมาก่อนหน้านี้เลย screen tone สวย
ครับ
detail คมชัดแล้วก็ไม่แข็งด้วยคือเขาทำกล้องหน้ามาเก่งอ่ะมี่อ่ะ
อืม
ผมค่อนข้างถูกจริตกับกล้องหน้าของมี่มาก
การเกลี่ยผิวก็จะออกแนวแบบว่าใครที่ชอบแนวแบบขาวหวาน
ใช่
สไตล์กล้องเขานี่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายน่าจะชอบนะ
ใช่
ผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่แบบชอบสไตล์แบบแต่งหน้าแบบจีนๆแบบคนจีนเวลาเขาแต่งหน้าเขาจะเน้นแบบว่าเครื่องสำอางเยอะหน่อย
อืม ใช่ใช่
อย่างเงี้ยน่าจะตอบโจทย์ถ้าเทียบกับตัวรุ่นราคาต่ำกว่านี้พี่อย่าง
ตลาด
Poco X3 Pro ครับดีกว่ากันเยอะไหมกล้องหน้า
พี่ว่าดีกว่า
ดีกว่าครับ
ดีกว่าพอสมควรครับ
คะแนนสำหรับพี่ภาพนิ่งพี่จะให้เท่าไหร่ครับ
กล้องหน้าให้10ครับ ถ้ากล้องหลังครับ
ครับ
ถ่ายดีแต่ว่ามันก็ยังไม่เที่ยงตรงอย่างเช่นถ่ายอาหารบางทีถ่ายอาหารเมนูนี้
ครับ อ่า
สีซีดติดสีหม่นๆอะไร
ไว้ balance
white balance มันไม่ค่อยตรงอะไรเงี้ยเออดูไม่ค่อยน่ากินแต่ว่าเรื่องของเลนส์
ดูไม่น่ากิน
ultra wide กับเลนส์หลักสีไม่ diff กัน แล้วก็
ก็คือเพี้ยนก็คือเพี้ยนเหมือนกัน
ใช่
ใช่ ไม่ diff กันเพี้ยนก็เพี้ยนเหมือนกันแต่ถ้าไม่ได้ถ่ายพวกอาหารนะถ่ายวิวท้องฟ้าคือโหดีเลย
ครับ
สีสันท้องฟ้าต้นไม้สีเขียวคือจัด
ครับ
ถือว่าดีมากแต่ถ้าถ่ายพวกใต้ไฟแสงเหลืองเนี่ยมันจะชอบติดขาว
Xiaomi เนี่ยมีปัญหาตั้งแต่มี 11 คือตัวท็อปของค่ายก็มีปัญหาเรื่อง white balance white balance เนี่ยจะแม่นไม่สู้
ใช่
iPhone จะแม่นไม่สู้ Samsung คือถ้าความแม่นของ
อืม
white balance แม่งอะสักประมาณสัก 70% เองที่แบบคุณจะต้องไปทำทีหลังอยู่ดีเรื่อง white balance เนี่ยเป็นเรื่องที่ปวดหัวที่สุดแล้วของมี่
อืม ใช่ ครับ
ครับ
ผมกังวลอย่างเดียวพี่เรื่องของ depth of field เพราะว่าอย่างตัว
อืม
Poco F2 Pro เงี้ยมันให้ 64 ล้านมาอย่างตัวMi
อืม
10T Pro มันให้เลนส์108 ล้านมา
อืม
เรื่องของการทำเบลอหลังโดยการใช้ฮาร์ดแวร์พี่มันต่างกันอย่างมีนัยยะไหม
อืม ต่างครับเซนเซอร์มันไม่ได้ใหญ่เท่ากับตัว108ล้านอยู่แล้วแต่ถามว่าถ้าเทียบกันในท้องตลาดนะตอนนี้ที่ไม่ได้แบบเป็น108ล้านนะเซนเซอร์ขนาดนี้ถือว่าผมว่าดีอันดับต้นๆแล้ว
ครับ แต่ว่าใน rate ราคานี้อย่าง Oppo อย่าง vivo อย่าง Samsung ถ้าราคาแตะหมื่นเขาจะให้48หรือไม่ก็64กันมาหมดแล้ว
อืม อืม
อืม
เทียบกับพวกนั้นเป็นยังไงบ้างพี่
พอๆกันครับ
พอๆกัน
ใช่ไม่ได้หนีกันมาก
ถือว่าเป็นเลนส์48ล้านที่มีคุณภาพ
คุณภาพสูงครับ
เรื่องเลนส์ macro ล่ะพี่5ล้านพิกเซลตัวนี้เป็นเลนส์5ล้านพิกเซลที่โหดไหมครับ
เทพเหมือนเดิมครับ เข้าใกล้มาก
กินเขาไม่ลง
เข้าใกล้ได้
สีสันก็ดีด้วยอืม
อืม
auto focus ด้วย
auto focus ด้วย
เอาไปถ่ายวิดีโอได้ไหมพี่เลนส์ macro ตัวนี้
ได้ครับได้แค่ Full HD 30ไม่มีกันสั่น
เย็ดขี้ อย่าเรียกว่าได้แค่พี่ได้ทั้ง Full HD เจ้าอื่นเลยราคานี้เหี้ยถ่ายยังไม่ได้เลยโอเคอันนี้ก็คือ
ครับ
feeling ภาพนิ่งที่เราขึ้นมาให้ดูแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับ
สำหรับพี่นิวแล้วคะแนนภาพนิ่งกล้องหลังให้เท่าไหร่ครับ
8ครับ
อ่า เต็ม8ป่ะเนี่ย
แต่ถ้าในราคานี้มันจะมีซัมซุงที่ทำได้ดีกว่า
ครับ
ทั้งเลนส์หลักและเลนส์
อ๋อ
ultra wide เลย
อ่ะทีนี้ในฝั่งของงานวิดีโอบ้างดีกว่าพี่
ครับวิดีโอกล้องหน้าครับอัดได้ที่สูงสุด Full HD 60 เฟรม
ครับ
ครับ
เปิดปิดกันสั่นไม่ได้
มันก็จะ
มันก็จะสั่น
crop
จะย้วยหน่อย
เอ้ย
มันก็จะไม่ขอบมันก็จะสั่นเลย
ไม่ crop
อืม
ใช่แต่ก็จะกว้าง
อ๋อ อ๋อก็ต้องแลกกัน
แต่ว่า skin tone contrast สีสันดีชอบความคมชัดดี
อืมกล้องหน้าถ่ายวอล์กสบาย
ใช่แต่มันจะสั่นไง
เออ
เออ
ต้องถือ gimbal
เทียบกับแบรนด์มือถือจีนด้วยกันอย่าง Oppo อะ vivo Realme พวกนี้ยังเป็น Full HD 30 เฟรมกันอยู่เลย
ครับ
ดีกว่าครับ
นี่
ลื่นกว่า
มาแล้ว
ใช่มุมมองก็กว้างกว่า detail กลางคืนนี่โหชัดแจ๋วเลย
feeling แบบความรู้สึกผมนะผมลองไปเล่นมาแม่งเหมือนแบบเหมือน
อืม
iPhone อะ feeling แบบคล้ายๆประมาณนึงเลยนะ
บ้าเหรอดีกว่า iPhone อีก
<laughs> คือจริงๆนะคือแบบคือหมายถึงว่า feeling มันนะพี่เวลาเราเล่นมือถือจีนกับเวลาเราเล่น iPhone อะ feeling
อืม
อ่า
มันจะต่างตรงที่ว่า iPhone มันยอมให้มีน้อยแต่
ใช่
ใช่
อืม
ขอให้ภาพกูลื่นพอ
ใช่
ครับ
ไอตัวนี้เหมือนกันเลยความรู้สึกมันแบบเชื่อมันดีว่ะ
ใช่ ครับ
อืม
มันดีคือคุณเอาไปถ่ายมันไม่หงุดหงิด
ใช่
โอเค frame rate ย้วยอะไรเงี้ยบางทีภาพสว่างก็จริงแต่ frame rate ย้วยมันหงุดหงิดนะ
อัดเสียงเทพมาก
จริงเหรอพี่
เฮ้ย
แยกไม่ออก iPhone
จริงป่ะ
จริงเหรอ
ใช่ พอๆกันเลย
โหดสัตว์
ทดสอบการวิดีโอกล้องหน้าแบบ Full HD 60 frame rate นี่คือความละเอียดสูงสุดของกล้องหน้า ซึ่งผมบอกเลยว่า เกินคาดครับ เนี่ยดูแสงวูบวาบครับ ดูกระจกหน้าครับ เดี๋ยวดูวัดแสงใหม่ เนี่ย แล้วค่อยๆวัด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 เดี๋ยวฟังเสียงดังๆ ดังๆเลยนะเนี่ย ไม่น่าแตก โอ้โห ชัด ชัดจริงอ่ะ
อีกอย่างคือมี UI Gen ใหม่ตั้งแต่มี UI 10 ขึ้นมา
อืม
อืม
ครับคุณสามารถต่อ external ไมค์ได้คุณเอาไมค์แบบไมค์ระดับแพงๆอย่างพวกเนี้ย
ครับ ลาวาเลีย
พวกชัวร์พวกอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่
ไปใส่ก็ได้
ครับ
เสียบครับ
งั้นคุณเอาไปไลฟ์เหมือนพี่นิวบอก
อืม
ได้คุณเอาไปทำเป็นบล็อกได้
ใช่
กล้องหลังล่ะพี่งานวิดีโอเป็นยังไงบ้างครับ
กล้องหลังงานวิดีโอพี่ไม่ชอบครับ
ทำไมอะพี่
คือมันเปิดปิดกันสั่นได้แค่เฉพาะใน30เฟรมเท่านั้น
อ่ะ
อ๋อ
อะไรที่เป็น60เฟรมจะเปิดปิดกันสั่น ES ไม่ได้
ก็จะสั่นๆหน่อย
ใช่
แต่ข้อดีของการปิดคือโดยส่วนตัวนะผมชอบปิด
อืม
ES มากกว่าผมซีเรียสกับเรื่องภาพย้วยไง
ใช่ซึ่ง 4K 30 หรือ Full HD 30 ที่มันสามารถเปิด ES ได้อะถ้าเป็นผมผมก็ไม่เปิดครับ
ทำไมครับ
เอ้า
มันย้วยมากครับ
จริงเหรอต้องหลัง
โอ้โหไอ้แต่ว่ามี 10 T Pro เราก็ด่าอย่างนี้นะพี่ <laughs> สักพัก
เออ
เออ
เป็นไง
เออเล่น
ใช่
อัปเดต
<laughs> เล่นวันนี้ดีวันหน้านะพี่
แต่ถ้าถ่ายกลางวันแสงแบบกลางแจ้งไม่มีปัญหา
เอา ครับ
ครับ
จะไม่ค่อยย้วย
อืม
จะนิ่งเลยแต่ว่าถ้าไปถ่ายในแบบเริ่มเข้าที่แสงห้างหน่อยหรือว่าแสงกลางคืนหน่อยเงี้ย
ครับ
ซ้อนเพียบเลยครับ
อืม
ย้วยมาก
แล้วเลนส์ ultra wide ล่ะพี่ถ่ายวิดีโอเป็นยังไงบ้างครับ
Ultra Wide ก็สามารถเปิดปิดกันสั่น ES ได้เหมือนกันครับ
เย็ดแค่ ultra wide นี่สูงสุดได้กี่เฟรมครับ Full HD 30
ได้แค่ Full HD 30 เท่านั้น
อ๋อกลางคืนมืดมากไหมพี่เลนส์
อืม
ultra wide คือเลนส์ ultra wide เนี่ยมันจะรู้ได้เลยว่าดีหรือกากก็คือตอนกลางคืน
ไม่มืดนะก็คือสว่างดีครับพอๆกับ iPhone เลยลองเทียบดู
โอเคแล้วสุดท้ายพี่เรื่องของวิดีโอเลนส์ macro กับพวก
ครับ
slow motion
วิดีโอ macro ก็ได้ Full HD 30 เฟรมเข้าใกล้ได้แล้วก็มี
ครับ
auto focus แต่จะไม่มีการสั่นต้องถือนิ่งๆเอา
อืม
ครับ
เวลาเราถ่าย แบบเข้าใกล้มากๆมือต้องนิ่งจริงๆนะไม่งั้นมันจะตอบสนองไวต่อการสั่นเยอะครับเพราะมันยิ่งใกล้มาก
มือ เออถ้ามือสั่นนิดเดียวเนาะ
slow motion นี่ชอบมากครับ
มันได้960เฟรมด้วยรู้สึกพี่
ใช่เผลอๆจะชอบกว่า iPhone อีก
เอา
เฮ้ย
เพราะว่าใน Full HD คือทุก frame rate เขาถ่ายได้ Full HD หมดเลย
อืม
ตั้งแต่120 240
ใช่
แล้วก็960ด้วยพี่
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
โหดมาก
บ้าไปเลย
ไอ้ทิศ
ซึ่งโดยรวมนะ ความรู้สึกที่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือน iPhone
อ่า
ในคราบ Android
7K
ไม่ว่าจะเป็น UI กล้องการเลื่อนถ่าย
อ๋อ ครับ
จุกจิกจุกจิกนู่นนี่นั่น
รูปวิดีโออะไรคือมันแทบจะวาง UI เหมือน iPhone หมดเลย
เอา
ครับ
แรงบันดาลใจ
ใช
เฮ้ย
่
เพียบเพชรมาก ขออนุญาตเสริมนิดนึงได้ไหมพี่ตะกี้พอดีหันไปเห็นไอ้ตัวสแกนนิ้วข้างๆก็คือคนที่ถนัดมือซ้ายอะพี่เวลาสแกนนิ้วมันอยู่ฝั่งเนี้ย
ครับ
มันต้องใช้มือขวาสแกน
อ่า
แล้วมือที่เราใช้อยู่ทุกวันคือมือซ้ายเพราะฉะนั้น
ใช่
อ่า
เวลาแบบจะสแกนเงี้ยมันต้องเอื้อม
ใช่ต้องใช้นิ้วกลาง
พอเอื้อมเงี้ยมันใช่แล้ว
มันก็จะดูไม่สุภาพ
แล้วจอมันใหญ่ด้วย
ใช่ แล้วเวลาเราไปเจอลูกค้าอย่างเงี้ย
อ่า
ปลดล็อกใส่
เฮ้ยสวัสดี
ไม่กระชากคอเราไปต่อยนะพี่
<laughs> ไม่ถนัดเราด้วย
แล้วในรุ่นก่อนหน้าเงี้ยอย่าง Poco F2 Pro เงี้ยมัน
ครับ
ครับ
ก็มีสแกนนิ้วใต้จอมาให้
ใต้จอ
ใช
ตัวนี้ไม่มี
่ ครับ
ก็เป็นเรื่องหงุดหงิดนิดนึงอันนี้เสริมให้
อืม ครับแล้วก็ขอเสริมนิดนึงครับ
ต่อไป อ้าวได้พี่เอา
เอา
เรื่องที่ผมไม่ชอบ มันเป็นรอยนิ้วมือง่ายมาก
ใช่
ครับ
ในขณะที่เทรนด์ตอนนี้คือมือถือเขาเป็นผิวด้านกันหมดเลย
ใช่จริง
เออว่ะทำไมทำเงี้ย
คือคุณก็ต้องใส่เคสอ่ะ
แต่สุดท้ายเราซื้อมือถือเราใส่เคสกันเลยพี่
ใช่
ใช่
เออผมไม่มีปัญหาพี่เป็นรังแกทำไมอ่ะ
เออ ทำไมอ่ะพี่ไม่ชอบทำไมไม่ชอบใส่เคสสิ ทำไมกูต้องปกป้อง
นั่นน่ะสิ
มาต่อในฝั่งของการเล่นเกม
ครับ
ครับ
นะครับการเล่นเกมเป็นไงบ้างพี่นิว
ส
ก็เล่นเกมดีนะ อุณหภูมิไม่ค่อยร้อนมากครับผม
อ่ะยังไงเร็ว
เล่นเกมเนี่ยคือกราฟิกในเกมทุกเกมเลยนะปรับ
ครับ
อืม
เป็นสูงสุดได้หมดเลย
นี่
ตั้งแต่ผมไป test มาทั้งหมด5เกม
ครับ
เกมปกติทั่วไปอย่าง ROV PUBG Call of Duty เนี่ยเล่นได้ลื่นๆเนี่ยนะไม่มีปัญหาแต่ว่าผมอาจจะไม่ชอบเวลาที่ผมเล่นไปแล้วหน้าจอมัน drop ความสว่างเอง
อันนี้เป็นด้วยเหรอ
เป็นแล้วมันไม่สามารถปรับตั้งค่าให้แสงมันเพิ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว
มัน drop คือมัน drop ตอนร้อนด้วยปะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ดังนั้นอาการนี้มันเป็นเหมือนกันเลยกับ iPhone 12 Pro
ก็คือเขาแรงบันดาลใจ
ใช
เอ้ย่ แล้วก็การจับถือมันอ่ะไม่เหมาะสำหรับการเล่นเกมสักเท่าไหร่เพราะว่าเครื่องเนี่ยมันบางเกินแล้วหน้าจอเนี่ยมันยาว
เพราะครับ อ่า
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 แล้วผมน่ะเวลาจะเล่นเนี่ยมือเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในหน้าจอเยอะแล้วอุ้งมือตรงนี้มันจะโดนง่ายเพราะเครื่องมันบาง
อืม
อ๋อ
อืม
นึกออกใช่ไหม
ครับ
อ่า
เออนั่นแหละ
ก็ใส่เคสดิครับ
เออ
เออผมต้องใส่เคสนูนไหมเนี่ย
มึงก็ถ่วงทรายสิ
มาซื้อมาใส่เคสกันเท่านั้นแหละเออ
เออมึงถ่วงทรายใครๆก็ถ่วงทรายกัน แต่ส่วนตัวผมไม่มีปัญหานะ
ก็นั่นแหละ
เออ
มีแต่มึงอะโรคจิตอยู่คนเดียว
ก็นั่นแหละ โรคจิตอยู่ใครเป็นคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ
ครับ
เออ
เออเพราะว่าแบบ
ไม่มีใครเป็น <laughs> มีแต่มึงทีนี้ขอถามเรื่อง
เรื่อง
feeling การเล่นเกมดีกว่าเอาเกมบ้านๆก่อน
อ่าครับ
ROV
อ่า
PUBG Call of Duty
ครับ
พวกนี้เป็นยังไงบ้าง
สามเกมนี้เล่นได้ลื่นๆเลยครับทั้งการอัดหน้าจอหรือไม่อัดหน้าจอ
อืม
แล้วก็ frame rate เนี่ยก็ขับเต็มตลอดเลยอย่าง ROV เนี่ยก็61ยังไงอย่างนั้นเลย
ซึ่ง rate ราคานี้ไม่น่าจะมีใคร
อืม
ที่เปิด ROV PUBG Call of Duty ได้สุดแบบนี้อีกแล้ว
ครับ
อืม
เพราะว่าไส้ในมันคือ 865
ใช่
ถ้าเทียบกับตัวมี่ 10T Pro ล่ะครับ
ผมว่าผมชอบ F3 มากกว่า
เพราะอะไร
เนาะ
ความรู้สึกผมมันดีหมดทุกอย่างเรื่องของทัชก็ไม่ลั่นด้วยหน้าจอก็สวยเสียงก็ดีนะครับอ่านหน้าจอไปก็ลื่นๆเลย
AMOLED อีก ถ้าเป็นเกมระดับสูงละแบงค์
เกมระดับสูงอย่าง Genshin Impact เนี่ยผมลองนะ
อืม
ปรับตั้งค่าให้มันเป็นสูงสุดกับ 60 เฟรมเนี่ยสรุปก็คือเล่นได้คือมีกระตุกบ้างมีค้างบ้างตอนที่แบบสาด effect skill ต่างๆหนักๆอะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเล่นจริงๆแนะนำให้ปรับเป็นสูงอันนี้ผมก็ลองอีกแล้วปรับเป็นสูงเนี่ยรายละเอียดในเกมก็จะกลายเป็นวุ้นขึ้นแต่ว่ามันก็เล่นได้ลื่นขึ้นระยะยาวดีขึ้น
เทียบกับตัวที่ใช้ 865 ก่อนหน้านี้อย่างเช่นพวกมี 10T Pro
โอ้ โปร ผมว่าเล่นได้ดีกว่าของมี่เนี่ยเล่นไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยกระตุกนะมีค้างด้วยแต่ตัวนี้เนี่ยเล่นได้นานกว่าแต่คุกกี้รันเนี่ยนะครับ
กระตุก
Snapdragon ไม่ถูกใจเกมนี้ผมพูดเลย
<laughs> กูเข้าไปกดรับเพชรกระตุกยับไอ้เหี้ยโอ้พี่เอาง่ายๆอ่ะแค่ลงดันโง่ๆอ่ะ
โอ้โห ครับกระตุกอ่ะค้าง
กระตุกยับทีนี้ผมสรุปคร่าวๆแล้วกัน
ครับ
เกมบ้านๆใน rate ราคานี้คุณปรับได้ max สุด
ครับ
max สุดในความหมายคือคุณปรับได้เทียบเท่ากันเลยกับพวก rate ราคา 20,000
20,000 30,000
ครับ
30,000 คุณเอาได้ยันบ่อในราคาที่
อืม
อืม
จ่ายไปแค่10,000 เดียว
ครับ
อย่างที่2คือเกมระดับสูงเนี่ยดีขึ้นเมื่อเทียบกับ gen ก่อนหน้าอย่างมี 10T Pro
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของ feeling การ touch เรื่องของจอดีขึ้น
ครับ
ครับ
ลำโพงดีขึ้นผมจะขอถามเรื่องของสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้บ้างอย่างเช่นเรื่องของความร้อน
อ่าครับ
เทียบกับ rate ราคานี้หลายๆตัวถ้าเกิดว่าเน้นเล่นยาวๆแบบเปิดบอททิ้งไว้ทั้งวันนึงอะไรเงี้ยเทียบกับพวกที่เป็นแบบ Snap ที่มันเป็นรุ่นใหม่เป็นยังไงบ้าง
ผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์ปกติ มันไม่ได้ขึ้นสูงมากต่อให้ผมเล่นเกมระดับสูงอย่างเกนชินสัก1 ชั่วโมงเนี่ย มันก็ไม่ได้ร้อนจนรู้สึกว่าเกมมันกระตุกอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันร้อนปุ๊บความสว่างหน้าจอมัน drop เลย <laughs> หลังจาก
อ๋อมันจัดการตัวมันเองก่อน
ใช่ใช่มันจัดการตัวเองเลย เหมือนเขารู้ว่าถ้าเกิดอุณหภูมิเกินประมาณเนี้ยของเขากระตุกแน่เขาก็เลย drop ความสว่างหน้าจอ
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลือประมาณ 30%ครับ
ก็ยังไม่ได้ถือว่าเลวร้ายมากนะพี่
อืมอืม
อืม
1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปเท่าไหร่ครับ
ผมลองเล่น overall โดยรวมเนี่ยลดไป 18%ถ้าเกิดคุณอัดหน้าจอเนี่ยลดไปประมาณ 22%
เท่าที่แบงค์เล่ามาเนาะพี่มันก็
อืม
ครับ
น่าจะเป็นมือถือที่สำหรับสายเล่นเกมใน
คุ้ม
อืม
rate ราคานี้คือที่สุดแล้ว
ใช่
ครับ
อย่างมี 10T Pro ตอนที่ออกมามันก็ยังขาดเกินในบางส่วนอย่างเช่น
ครับ ใช่
ครับ
จอ
ทัดลั่นอืม
เรื่องของ touch ที่มันแบบไม่ได้ตามนิ้วมากพอมาตัวนี้เหมือนแบบแก้มาเสร็จแล้วแล้วก็ตีตาแบรนด์เป็น
ครับ เออ
POCO แทน fast charge ล่ะครับแบงค์เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมันให้มาแค่ 4,520
4,520 ครับ
fast charge 33 วัตต์
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ชาร์จเต็มในระยะเวลา 52 นาที
ถือว่าชาร์จค่อนข้างเร็วนะ
ถ้าถามว่าเร็วไหมมันคือปกติของมือถือในยุคนี้อ่ะอืม
สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือสำหรับผมนะคือเรื่องของ 5G ที่มันให้มาครับมันเป็นดาบสองคมพี่ถ้าเกิดว่าคุณจะกะว่าคุณจะซื้อไปเพื่อจะใช้งาน
คือเรื่องของ อืม
5G ผมย้ำเสมอเลยนะครับว่าชิป X60 ตัวนี้เนี่ยมันเป็นชิปที่ค่อนข้างจะกินไฟ
ครับ
ดังนั้นถ้าไปใช้งาน
ครับ
5G ในพื้นที่ไม่ได้แข็งแรงมากอย่างเช่น
อืม
อืม
แบบต่างจังหวัดอย่างเช่นในชานเมือง
ครับ
แนะนำว่าให้ใช้ 4G ไปก่อน
ครับ
วันใดวันหนึ่งเสาใกล้ๆบ้านมาเติมสัก
อืม
4-5 เสาค่อยเปิดใช้งาน
ครับ
5G เอาสิ่งที่มันน่าแปลกใจคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
คือมีฝรั่งเขาไปทดสอบคะแนนอันตูตู้พี่
อืม
คะแนนอันตูตู้เนี่ยสูงกว่ามี 10T Pro
ใช่ประมาณ 10%
อืม
กูเลยอย่างงง
ใช่
คืออาจจะด้วยว่าข้างในเนี่ยครับผมไม่รู้นะ
อืม
ข้างในอาจจะทำเรื่องของระบบระบายความร้อนใหม่ให้ดีขึ้นไม่อย่างนั้นเนี่ยคะแนนอันตูตู้คงไม่โดดมากกว่ามี
อืม
10T Pro ได้ขนาดนี้
ครับ
ถ้าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยสำหรับผมมันเป็นมือถือที่เน้นเรื่องของการเล่นเกมเป็นหลัก
อ่า
อืม
อย่างที่ผมชอบคือมันใช้งาน 5G ได้
ใช่
ในราคาต่ำหมื่น
ครับ
อืม
ซึ่ง X60 ถามว่าแย่ไหมไม่เลย
อืม
นะครับแล้วก็ตัว Wi-Fi ครับเป็น Wi-Fi 6 ดีไซน์มันเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้าง casual
ใช่
นี่คือสิ่งที่ผมชอบในตัวมัน
หล่อมาก
นะครับสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยแทบจะไม่มีเลยมีแค่เรื่องกล้องเรื่องเดียว
ใช่
ในทัศนคติส่วนตัวผมนะในเรื่องของกล้องหลังที่มันแม่ถ้าเกิดว่าคุณชอบเล่นกล้องเนี่ยราคานี้คุณยังมี Redmi Note 10 Pro คุณยังมี
ใช่ ตัว อื่น
Mi 10T Pro ค้ำคออยู่อีกเพียบ
ครับ
ครับ
นะครับในส่วนตัวผมเนาะ
ใช่
ในฝั่งของพี่นิวล่ะพี่ชอบกับไม่ชอบอะไรในตัวเขาบ้าง
ชอบใช้งานทั่วไปครับถือดีมันใช้ในชีวิตประจำวันได้มันพกได้อะ
เอ้ย ใช่ อืมมือถือไลฟ์สไตล์
มันจะไม่เหมือนพวกมือถือเล่นเกม
ครับ
ของ POCO รุ่นก่อนๆเลยพวกนั้นจะหนักมากแล้วก็ใหญ่เทอะทะ
อืม
ที่ไม่ชอบเหรอพี่มีอะไรบ้างครับ
ที่ไม่ชอบก็เรื่องงานวิดีโอนั่นแหละครับอืม
อ๋อ
ก็เดี๋ยวรออัปเดต
ครับ
อืม
แต่ว่าบอกไว้ก่อนเผื่อมันไม่อัปเดต
ครับ
คุณจะได้ไม่ต้องมานั่งด่าพวกเราพี่มึงอวยมันชิบหายเลยบอกไว้ก่อนถ้าเกิดถามพี่ว่า10,000ซื้อได้ไหมพี่จะตอบว่าอะไร
ซื้อเลยครับ
อืมไม่ต้องตัดสินใจเลยอะ
ซื้อครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเออราคานี้
เฮ้ย ไม่ได้ถามมึงมึงเป็นใคร
เฮ้ย ทำไมกูอวยจังวะ ไม่ใครวะเนี่ย
อ่ะสำหรับแบงค์
สิ่งที่ชอบเหรอหน้าจอแล้วก็การจับถือตัวเครื่องลำโพงด้วยอ่ะเออ
สิ่งที่แบงค์ไม่ชอบมีอะไรบ้าง
ความสว่างหน้าจอ
ทำไมวะ
ก็มัน drop เองอ่ะ
มีรุ่นอ่อนไม่เป็นเหรอมี11 อะไรไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็น เออมีสิทธิ์ติโพก็ยังไม่เป็นเลย
ถ้าเกิดว่าใครที่อยากดูรีวิวของสองเฮ้ย
ของรุ่นนี้
รุ่นนี้เพิ่มเติมนะครับ
เออ
ครับ
ก็ไปดูได้ที่ช่องพี่นิวเบิร์นแคมนะครับทำไปแล้ว
เปิดแคม ทำแล้ว
นะครับเทียบกับ 12 Pro Max ด้วยนี่นะ
ครับ
อืม
ครับของแบงค์ครับ
เกมจ๋าครับ
นี่ทำยัง
น่าจะลงก่อนที่คลิปนี้จะออกอ่ะรอดูเลยแล้วกัน
กูให้พวกนี้ตัดวันนี้เลย โอเคนี่คือรีวิวทั้งหมดของ POCO F3
ซึ่งเป็นงานของคนบนฟ้า
สวัสดีครับพี่แพม
<laughs>
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากดูรีวิวอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ POCO F3 Pro ก็คอมเมนต์มา
ครับ
เดี๋ยวมีอีกคลิปนึง
ครับ
POCO F3 เดี๋ยวมีคลิปนึงก็คือเทียบกับ 12 Pro Max
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราก็จะถ่ายอีกวันนึงแต่เราจะใช้ชุดเหมือนเดิม
ครับ
ไฟเราจะเซตเหมือนเดิมเลยอ่ะก็อย่าตื่นตูม
ครับ
ครับ
ใช่
มันคือคนละวันกัน
ครับ
ครับ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ